สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูที่การขอรับ Robux คืนนะคะจากของแต่งตัวที่โดนลบค่ะ ซึ่งลักษณะของของแต่งตัวที่โดนลบเนี่ยจะมีเขียนคำว่า content delete ค่ะ เรานะคะจะไม่สามารถสวมใส่มันได้ค่ะ อีกทั้งยังไม่สามารถเห็นไอเทมชิ้นนั้นได้อีกต่อไปค่ะสำหรับวิธีการขอรับ Robux คืนทำไม่ยากเลยค่ะ ทุกคนสามารถทำตามขั้นตอนที่กำลังจะบอกต่อไปนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้มาที่แอปของ Roblox ค่ะ แล้วก็มากดที่จุด 3 จุดตรงนี้ค่ะสำหรับใครที่เล่นในมือถือนะคะปุ่มจะอยู่ด้านล่างค่ะ ถัดมานะคะให้เลือกปุ่มนี้ค่ะคำว่า message ค่ะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นหน้า inbox ค่ะ ก็จะเป็นข้อความจากทาง Roblox ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะค้นหาคำว่า Robux Credit Pending ค่ะ เมื่อเลื่อนหาเจอแล้วนะคะก็กดคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะก็จะเป็นข้อความจากทาง Roblox ค่ะ เขาก็จะเขียนประมาณว่าเรานะคะมีสิทธิ์ได้รับ Robux คืนค่ะ จากของแต่งตัวที่โดนลบนะคะและหากว่าเราเนี่ยต้องการรับ Robux คืนนะคะเราจะต้องอ่านและยอมรับเงื่อนไขของเขาค่ะ ซึ่งวิธีการยอมรับข้อตกลงนะคะเพียงแค่เรากดคำว่า agreement ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะมันจะเด้งมาที่หน้านี้ค่ะ เราจะต้องกดคำว่า I agree ปุ่มสีดำอีกรอบค่ะ และหลังจากนั้นจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ซึ่งหมายความว่าเรานะคะได้ส่งคำขอเรียบร้อยแล้วค่ะ ในการตรวจสอบพิจารณาคำขอนะคะอาจจะต้องใช้เวลาดำเนินการประมาณ 1-2 วันค่ะ ซึ่งเรานะคะสามารถมาตรวจสอบได้หลังจากนั้น 2-3 วันค่ะ หรือบางทีนะคะทุกคนในความเป็นจริงเนี่ยอาจจะใช้เวลามากกว่านั้นค่ะ ซึ่งทุกคนนะคะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะยังไงนะคะเดี๋ยวทาง Roblox เขาจะตรวจสอบให้เราแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่หาข้อความไม่เจอนะคะหรือว่าลบทิ้งไปแล้วเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ทาง Roblox ค่ะเขาจะมีการส่งข้อความมาให้เรื่อยๆค่ะ ซึ่งใน 1 ปีเนี่ยเขาจะส่งข้อความมาให้ประมาณ 3 ครั้งค่ะ หากใครลบทิ้งไปแล้วนะคะก็เพียงแค่รอรอบต่อไปค่ะ ในช่วงเวลา 3 ครั้งต่อปีนะคะที่จะมีการส่งข้อความมาเนี่ยก็จะมีในช่วงเดือนมีนาคมค่ะ กรกฎาคมนะคะแล้วก็กันยายนค่ะ แต่ช่วงเวลาที่บอกไปนะคะอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเล็กน้อยค่ะ ขึ้นอยู่กับ Account แต่ละคนนะคะ ซึ่งทาง Roblox เนี่ยเขาจะส่งมาให้ไม่พร้อมกันค่ะ ซึ่งหากว่าเราได้รับ Robux คืนนะคะทางระบบจะส่งข้อความกลับมาแจ้งค่ะ ว่าเราได้รับ Robux คืนนะคะเป็นจำนวนเท่าไหร่ค่ะ พร้อมกับวันเวลาที่เราไปซื้อมาด้วยค่ะ โดย Robux ที่เราจะได้รับคืนเนี่ยจะเป็นเต็มจำนวนที่เราเสียไปเลยค่ะ หากว่าเราซื้อเสื้อผ้ามานะคะจำนวน5 Robux ค่ะ Robux ที่เราจะได้รับคืนเนี่ยก็จะเป็นจำนวน5 Robux เช่นกันค่ะ ซึ่งข้อความที่เราจะได้รับนะคะจะเป็น 1 ข้อความต่อของ 1 ชิ้นที่ถูกลบค่ะ หากว่าใครถ้ามีของแต่งตัวที่ถูกลบหลายชิ้นเนี่ย เวลาเขาส่งข้อความมาคืน Robux นะคะเราก็จะได้รับหลายฉบับค่ะ ในการรับ Robux คืนนะคะทุกคนจะต้องทำตามขั้นตอนนี้ก่อนค่ะ หากไม่ทำตามนะคะทางระบบจะไม่ส่ง Robux คืนให้เราค่ะ ซึ่งของแต่งตัวที่เราจะสามารถขอรับ Robux คืนได้เนี่ยจะเป็นพวกเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็accessory ในส่วนหัวค่ะ หากใครกำลังเจอปัญหานะคะของแต่งตัวที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยโดนลบนะคะ ทุกคนสามารถทำตามขั้นตอนวิธีนี้ได้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะยังไงนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย